สวัสดีค่ะทุกคนก็ คลิปนี้นะคะ เราจะ แนะนำ กล้องตัวนี้นะคะ Kodak เป็นของ Kodak mini shot 2 นะคะ รุ่นที่เราซื้อมาใช้ก็ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นแนะนำวิธีการใช้งาน เพราะว่า เราไปรีวิวกล้องตัวนี้ให้กับร้านที่ซื้อมาแล้วมีคนสนใจเยอะ และทีนี้ คู่มือในกล่องตัวนี้ค่ะ ไม่มีภาษาไทยนะคะ แล้วก็ รีวิว ก็ เรายังไม่เห็นรีวิวของคนไทยเลยอะ <laughs> เราก็เลย ไปดูแต่ของคนเกาหลีนะคะ ที่ แอดมินเพจร้านที่เราซื้อเขาส่งมาให้ ก็ นี่คู่มือ ไม่มีภาษาไทยเลยนะคะทุกคน ก็ เราจะมาสอนวิธีเล่นว่า กล้องตัวนี้เล่นยังไง เราจะสอนแค่คร่าวๆนะคะ แล้วให้ทุกคน ไปลองเล่นกันเอาเอง เราจะบอกวิธีแบบ เบสิกพื้นฐานในการใช้กล้องตัวนี้ให้นะคะ ว่าทำยังไงก็ กล้องตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้ มันสามารถนำเข้า รูป จากตัวกล้องไปยังมือถือ และส่งออกรูปจากมือถือมายังตัวกล้องได้ ก็คือ เจ้าตัวนี้นะคะ สามารถปริ้นรูปในมือถือของเราได้ ซึ่ง ภาพออกมาจะมีความ เหมือน มีความใกล้เคียงดีกว่า มีความใกล้เคียงกับ รูปในมือถือของเรานะคะ ก็มันจะแตกต่างจากพวกกล้อง Instax Mini นะคะ กล้องตัวนี้ คือของ Kodak เนาะ ภาพเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะ สีเขาก็ชัดอยู่แล้ว ก็ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายในแต่ละรูปแบบให้ดูนะคะ แล้วก็สอนวิธีใช้ว่าถ้าจะปริ้น จาก ปริ้นรูปจากมือถือต้องทำยังไงไปที่ตรงไหน ก็ก่อนอื่นนะคะ พอทุกคนพอซื้อกล้องตัวนี้มาแล้วต้องโหลดแอปพลิเคชัน 2 แอปนะคะ เป็น Kodak Instant กับ Kodak Print Photo สักอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราจะขึ้น โลโก้แอปให้นะคะ ต้องโหลด 2 ตัวนี้มาในมือถือก่อนนะคะ แล้วก็ ลองเล่นดู ว่าเพราะว่า ในแอปพลิเคชันพวกนี้มันสามารถแต่งรูปได้นะคะ แล้วก็ มีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว เราจะบอกวิธีคร่าวๆแล้วกันเนาะว่า ใช้งานยังไงเล่นยังไงนะคะ ส่วนที่เหลือทุกคนต้องไปศึกษาเอาเองเนาะว่า จะแต่งภาพยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องลองเล่นดู ต้องลองทำดูด้วยตัวเองนะคะ ก็ เรา คือ ถ้าใครซื้อกล้องตัวนี้มาอย่าคาดหวังอะไรมากนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ชัดเหมือนกล้องมือถือเรา มันถ่ายได้ แล้วรูปที่ออกมามันคลาสสิก มันจะแบบ เป็นสไตล์แบบว่า รูปสมัยทำให้เราคิดถึงรูปสมัยยุค 90 ในความคิดของเรานะ อันนี้คือรูปที่เราถ่ายจากกล้องตัวนี้เลยนะคะ นี่ เราถ่ายกับกระจก แล้วก็ปริ้นออกมาเลย ตัวนี้เราใช้ เขาเรียกว่า ฟังก์ชันของ border นะคะ แบบมีกรอบอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวนี้ เป็น borderless ก็คือไม่มีกรอบนะคะ ก็คือรูปเต็มใบ นี่สองอันมันก็จะแตกต่างกันอย่างนี้นะคะ ก็ แล้วก็รูปนี้คือที่เราปริ้น ออกมาจากมือถือนะคะ คือสีมันสวยนะคะทุกคน สีเขาสวยจริงๆ และเขามีระบบ เขาไม่เรียกว่าระบบ เขามี พอตอนในระหว่างที่ปริ้นนะคะ รอบสุดท้ายจะเป็นการ laminating จะเป็นการเคลือบรูป ซึ่ง สีจะติดทนนาน แล้วก็อยู่ได้นาน ในที่เราไปอ่านของ เว็บไซต์ของ Kodak มาเขาบอกว่าอยู่ได้นานถึง100 ปีเลยนะคะ <laughs> ก็ เราว่ามันโอเคมากเลยนะทุกคน แบบสีเขาสวยมาก สีเขาแจ่มมากเลย นี่ขนาดถ่ายจากกล้อง ของ Kodak เลยนะคะ ไม่ได้กล้องจากมือถือ นี่ กล้องจาก Kodak และอันนี้เป็นกล้องมือถือที่เราปริ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิธีการเล่นจะเป็นยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองถ่ายรูปกับกล้องตัวนี้ดูนะคะ ถ่ายแบบเมฆบนท้องฟ้าละกันเนาะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะ นี่เห็นไหม ก็ตอนนี้เราเปิดแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้ มันก็จะมีโหมดต่างๆให้เลือก borderless ก็คือ อันนี้เป็น กรอบมันนะคะ ว่าเราจะใส่กรอบหรือเปล่า เอากดตัวนี้ มี border ก็คือมีกรอบมันนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็น monochrome เป็นขาวดำนะคะ แล้วก็ filter normal ก็คือ อันนี้เป็นแบบ <coughs> filter sketch ก็เป็นแบบภาพ แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น sepia filter aqua 1 aqua 2 filter normal ต่อไปเป็นแฟลช อันนี้ก็เป็น วิดีโอเตะ <laughs> เป็นอันนี้เป็นแบบโหมดเซลฟี่นะคะ แล้วก็ อันนี้ปิดเปิดเซลฟี่ อันนี้เป็นภาษานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันนะคะว่า เราจะถ่ายก้อนเมฆเราจะเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เห็นไหมไม่รู้นะ เราจะถ่ายดูกัน ตัวนี้นะคะ ห้า two เซ นี่พอถ่ายเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ว่าเป็นปริ้นกับ cancel นะคะ เราจะกดปริ้นนะคะ ก็ กดตัวนี้ได้เลย กดปริ้น มันก็กำลังจะเตรียมการอยู่นะคะ แบบนี้ warming up แล้วก็ เดี๋ยวต้องรอเรื่อยๆนะคะ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะ เพราะมือเราสั่น นี่เริ่มแล้วนะคะ มันก็จะบอกว่าแบบ <coughs> มี yellow ก็จะเคลือบสีเหลืองมาให้ก่อนนะคะ รอบแรก แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น มาเกนต้านะคะ ก็จะเป็นสีแบบออกแดงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อไป ก็จะเป็น cyan นะคะ ก็จะเป็นนี่ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แบบนี้ ก็ laminating ก็คือ <coughs> เริ่ม ชัดขึ้นแล้วนะคะ แบบนี้ แล้วก็รอบสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็คือรูปที่ได้ที่เราถ่ายเมื่อตะกี้เนาะ ก็ สีสวยนะคะทุกคน มันก็จะแบบออกเป็นแนว มันก็ไม่เหมือน มันก็จะไม่เหมือน ที่เราไปล้างรูปที่ร้านใช่ไหมล่ะ เพราะมันปริ้นออกมาจากกล้องเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่แบบ ภาพมันมีความคลาสสิกอะทุกคน แล้วมันสวยดีนะคะ ก็ เดี๋ยวลองไปดูมุมอื่นกันนะว่าถ้าถ่ายมุมอื่นจะเป็นยังไงนะคะ
แอปที่ต้องโหลดมาก็คือแอปอันนี้นะคะ
ทำไมไหม
Kodak Instant กับ Kodak Photo Printer สองตัวนี้
เห็นเหรอ
การเชื่อมต่อบลูทูธก็คือ ไปที่การตั้งค่า แล้วก็การเชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้ บลูทูธของเครื่องนี้ ก็จะขึ้นมานะคะ นี่ Kodak Instant เลขข้างหลังคือเลขตัวเครื่องของเรา จากนั้น ก็กดทำการจับคู่เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ นี่ก็กดจับคู่ ก็อันนี้คือเชื่อมต่อเสร็จแล้ว จากนั้น ถ้าเราต้องการปริ้นรูปไปที่ แอปก่อนนะคะ อันดับแรก เปิดแอป ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกแกลเลอรี่ ก็เลือกรูปเราขึ้นมา ลาย รูปนี้ ปิดตรงนี้มันก็
เออบ่หัน
อันนี้ แล้วก็ เลือกรูปขึ้นมาเลยค่ะ ที่จะปริ้น ก็อันนี้ ที่จริงเราสามารถตกแต่งอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่แต่งก็ สามารถกดปริ้นได้เลย ที่จริงมันสามารถ กดแก้ไขตัวนี้ แล้วก็ จะมีพวกแอปตรงนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ว่าจะแต่งแบบไหน จะแต่งก็
เดี๋ยวละ
เราสามารถ ขยายรูปได้อยู่แกลองยากพอ ลองเล่นพอ
อืม ยังไม่ได้ออกแบบ
โอเคได้เอง
เอ
จากนั้นกดสั่งปริ้นได้เลยค่ะ ตัวนั้น
อ๋อมันตุ้มหัว
ตึกแล้วดึงมาหันเท่า ก็กดสั่งปริ้นได้เลย กดปริ้น ก็ รอนะคะ กำลังดาวน์โหลดอยู่ แต่นี่ได้เชื่อมต่อเครื่องไปแล้ว เห็นไหม น้องภูผาเป็นนายแบบนะคะ <laughs> คำสั่งการปริ้นจะเหมือนกับ ตอนที่เราถ่ายรูปเลยค่ะ เหมือนกัน ถ่ายรูปออกจากกล้อง คำสั่งการปริ้นก็จะเหมือนกัน นี่เริ่มทำงานแล้วนะคะ ห้ามเอามือไปจับตรงแผ่นรูปเด็ดขาดนะคะ จนกว่าเขาจะทำงานเสร็จถึงจะจับได้
สามรอบเลย
แล้วรอบหนึ่ง ให้งานเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็น Laminating เคลือบ ขั้นตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แล้วรูปมาแล้ว ก็ รูปจะ ลองเทียบรูปดู รูปสีชัดมากเลย เทียบกับกล้องนะคะนี่ นายแบบโรงเรียนของเราน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เราจะไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะ นางแบบด้วย ช่วย คนช่วย <laughs> แล้วก็เราจะมาลองกล้องให้ดูนะคะว่าถ้าถ่ายแต่ละโหมดจะเป็นยังไง แล้วก็ ก่อนหน้านี้มีวิธี เราจะบอกวิธีการนำรูปออกจากกล้องเข้ามือถือด้วยนะคะ แล้วเราก็จะลองถ่ายทุกๆฟังก์ชันที่มีในกล้องนี้ดูนะคะว่ารูปจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ ถ้าใครอยากเห็นว่ารูปเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะให้ Facebook ไว้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูได้ว่า รูปที่ถ่ายจากกล้องตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรสี เป็นยังไง ละกันเนาะ ตามชมกันนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ สอนนำเข้ารูปจาก กล้องKodak mini shot 2 นะคะ เข้ามายัง มือถือของเรานะคะ แอปนี้นะคะ Kodak Instant ตัวนี้แล้วก็ มันก็จะขึ้นมา กดหน้านี้นะคะ รอมันเชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมหรือยัง มันยังไม่เชื่อมบลูทูธ นี่เชื่อมแล้ว นี่นะคะคำว่าชัตเตอร์ตรงนี้นะคะ ตัวชัตเตอร์ตรงนี้ก็คือ ขึ้นมาแบบนี้ ก็ตัวนี้เป็นการนำเข้ารูปจาก กล้องโกดักนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มกดถ่าย เดี๋ยวปีไก่กำตอนนี้กันอ่ะ ปีไก่ไปเป็นนางแบบเอาของวาง เดี๋ยวเราจะถ่ายจากกล้องพี่เขาตัวนี้นะคะ แล้วกล้องตัวนี้นะคะ ลองดู กดตัวอันนี้กล้องนี้มุมซ้ายใช่ กดตัวนั้น แล้วก็รอ กดหมุนกันกดหมุนกันหนึ่ง ตัวนี้นะคะ กดมันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้ มันจะเป็นการนำรูปจากเครื่องนี้นะคะ ไปใส่ไว้ในมือถือของเรา นี่คือวิธีการนำรูปออกจากกล้อง ต้องใช้เวลานิดนึง
นี่นะคะ รูปมาแบบนี้เลย ก็ สีสวยนะทุกคน เหมือนถ่ายจากมือถือเลยเห็นไหม กล้องเขาก็ดีเด้อ ลองไปเล่นดูนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราสอน วิธีการ ใช้กล้องไปแล้วนะคะ ก็ ในแอปที่เราแนะนำไป2ตัวนั้นนะคะ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะคะว่า <coughs> เวลาแต่งรูปเวลามันสามารถใส่แบบกรอบรูปอะไรเงี้ย ใส่แบบ เป็นกรอบเป็นเฟรมอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ปรับสีแบบอะไรได้หมดเลยทุกอย่างเลย เหมือนแอปแต่งรูปทั่วไป <coughs> แล้วทีนี้ ถ้าสมมติว่าถ้าฟิล์มหมดจะทำยังไง คือเราปริ้นรูปจนฟิล์มหมดนะคะ อันนี้เป็น ฟิล์มที่เขาแถมมากับตัว กล้องนะคะ กับตัวกล้องตัวนี้ ก็เราปริ้นรูปจนหมดแล้วนะคะ มันประมาณ10ใบ ที่เรานับได้นะ ประมาณ10ใบนี่แหละค่ะ ก็วิธีการเปลี่ยนฟิล์มนะคะ ก็มาดูกันว่าเปลี่ยนยังไงนะคะ อันนี้เป็นที่ ร้านเขาแถมมาให้เนาะ ก็ ตัวนี้ เป็นตัว หน้ากล้องนะคะ ตัวนี้ข้างบนเนาะ ก็ ตัวฟิล์มจะอยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ตรงนี้ ก็พลิกกลับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เปิดตัวนี้ออกมานะคะ นี่ เปิดตัวนี้ออกมานะคะ แบบ มันจะมีตรงลูกศรตรงนี้ คนจะเห็นนะ ลูกศรตรงนี้นะคะ แล้วก็ แง้มออกมาเบาๆนะคะ นี่ข้างในมัน แล้วก็จับตัวนี้นะคะ ดึงออกมา ค่อยๆทำน้องเขานะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือหมดแล้วโบเบนะคะ หมดแล้ว ตัวข้างในก็จะเป็น เนี่ย ตัวนี้เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไร แม่สีที่มันจะเคลือบมาแต่ละรอบอะไรเงี้ยค่ะ ก็นี่เป็นส่วนข้างในมันนะคะ แล้วเราก็จะ มาแกะ เปลี่ยนจากกล่องนี้นะคะ กล่องนี้มี30แผ่นนะคะ เขาจะเขียนไปตรงนี้นะคะ 30 ชีท เราเข้าใจแล้ว <laughs> ก็คือ1ตลับเนาะ มี10แผ่น แล้วเขาในนี้เขามี3ตลับนะคะทุกคน อ๋อ มีหน้าเราถึงปริ้นไม่ได้ เพราะว่าเราปริ้นไปแล้ว10แผ่นนี่เอง แล้วก็แกะนะคะ แกะออกจากถุงกัน
นี่ จับตัวนี้นะคะ พยายามจับตรงนี้มันนะ อย่าไปโดนตัวอื่นนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่า มันจะมีผลต่ออันนี้ไหม ตัวนี้นะคะ เขาจะเขียนว่า do not open นะคะ ห้ามเปิดตัวนี้นะ ก็อันนี้เป็น ฟิล์มที่หมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ มันเรียกว่าฟิล์มไหมอ่ะ เราเรียกว่ากระดาษโฟโต้นะ <laughs> เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือหมดแล้ว แล้วก็อันนี้คือเพิ่งแกะใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเราเอามาใส่กัน เมื่อตะกี้ที่เราใส่ ทรงไหน ทรงนี้ใช่ไหม <laughs> ลองดูทิศด้วยนะคะ อุ้ย ร่วง นี่ แล้วก็ใส่ไปให้ตรงกับ ล็อกของเขานะคะ ที่เขามีล็อกอยู่ ก็ ชึบ ใส่เข้าไปเลย ตอนนี้เขาจะเขียนว่า press here ก็คือกดตรงนี้นะคะ ก็กดตรงนี้เข้าไป ก็คือได้ แล้วก็ ปิดฝาเหมือนเดิม ก็เสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนอันใหม่ ง่ายมาก คือกล้องตัวนี้ใช้ง่ายมากนะคะ ทุกคน ลองไปเล่นดูนะคะ เรา อะรีบอัดคลิปทำ เพราะว่า เพื่อนเราก็สั่งซื้อมาเหมือนกัน แล้วเพื่อนก็มาถาม เราก็เลยว่า งั้นเราทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้อง ตอบคำถามหลายคนนะคะ <laughs> ก็คือไปดูคลิปในช่องทีเดียวเลยดีกว่านะคะ ก็ เราขอจบการรีวิวการใช้กล้อง Kodak Instant Mini 2 แค่นี้นะคะ ก็ เราไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังกับ ความละเอียดของภาพ ที่ถ่ายได้จากกล้องตัวนี้มากสักเท่าไหร่นะคะ มันก็จะไม่ได้ละเอียด และภาพชัดเหมือนที่ถ่ายจากกล้องมือถือของเราเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันดีตรงที่ว่า มันมีความคลาสสิกของรูปอะเราชอบตรงนี้ที่มีความคลาสสิก มีความเป็นโกดัก มีความเป็นแบรนด์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ และอีกอย่างหนึ่งคือมันปริ้นรูปได้ อันนี้ที่เราเคยบอกว่ามันปริ้นรูปได้ เราชอบตรงนี้แหละค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะ Facebook ของเราให้นะคะ ถ้าใครอยากดู ถ้าใครยังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ มันจะจำเป็นมากไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเราด้วยความที่เราชอบ เราอยากได้เราก็เลยซื้อเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงรูปที่เราถ่ายจากกล้องตัวนี้ ไว้ใน Facebook ของเรานะคะ ก็ เราถ่ายแบบโหมด มีโหมดฟิลเตอร์อันนึงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า รูปที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงเนาะ ก็ยังไงก็ขอจบการรีวิวตัวกล้อง Kodak เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย